สวัสดีทุกคนนะฮะอยู่กับผมนะกับ H A Ultra H M ด้วยเอ้ยเอาไว้นะสวัสดีทุกคนนะอยู่กับผมนะกับแคทเกม Ultra H M ฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Heroes vs เช่นเคย ไปเล่นกันเลยฮะ โอเค จะเล่นตัวไหนก็ได้ฮะวันนี้เราจะมาเล่น Dark นิดนึงฮะ เล่นฝั่งความมืดนิดนึงฮะเพราะว่าเล่นตัวดีไปเยอะเกินแล้ว ไม่นิดหรอก
本当の戦いはここからだ。
ต่อสู้ก็คือซาก้าฮะ นี่เลือกด่าน ดาวอุลตร้าดีกว่า
援護を渡してくれる。
โอเค เฮ้ เฮ้ยย่อ เฮ้ยเข้าให้อย่างโหดฮะดูภายนอกโคตรกากแต่ไม่ภายในโคตรเก่ง ภายนอกโคตรกากภายในโคตรเก่งฮะ เล่นตัวร้ายเป็นสองพาร์ทนะฮะยิงแม่งเลย ยิงแม่ง ยิงนี่ครับ เอาตบดิ บิสไซไปเด็กอุ้ยหลบไปได้ไง ยิงดิครับ โคตรสู้ยากตัวเนี้ย เฮ้ยมีกระ เคอะทำไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ เอาเป็นเคลียร์สามพาร์ทกันไหมฮะ สาการนี่ง่ายมาก นะฮะ ต่อไปก็ เอาเป็นฝั่งกันดั้มขวามืดกันนะ
この僕こそ人類を導くガンダムだ。
ทำไปทีละ3 part เนี่ย
守りたい世界があるんだ。
ตัวสังเกตได้ว่าไอตัวที่ผมเลือกไปและไอตัวที่เหมือนกันเนี่ย ล้วนๆเหมือนกันฮะ ผมโคตรชอบตัวนี้มากฮะ จริงเลยครับเฮ้ยควาด เออเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยมีเสียงขำด้วยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเออเฮ้ย จริงด้วยฮะสายฮะ ดีไซน์ฮะ จรวด อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย ว้าซาก้าสแลชเอาไง ซาก้าสแลชมันไงฮะ ดูท่าไม่ตายมันฮะยิงแม่งเลย ฮึบวันน่ะ เออ พี่ม่านแมนฮะ ก็สามารถหาโหลดจะโหลดใน PSP หรือ Happy Check แล้วแต่ไม่ว่ากันฮะ โคตรโหลดใน PSP โคตรยากอะ ตัวสุดท้ายอะนั่นคือ มันกัมฟูเซาหลินฮะ
この拳で語ってやろうぞ。
เสียงแม่ง ต่ำวะ งั้น double กัน
俺たちの力見せてあげるよ。
ผมไม่เข้าใจเลยกันดั้มกับอุลตร้าแมนและ ไรเดอร์แม่งเข้ากันได้ไง ที่แปลกที่สุดคือกันดั้มมากกว่านะฮะ จากเรื่องมันเข้าได้ไง เฮ้ย มัดกับฟูเซาหลิน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนมาทาส้นตีน เฮ้ยเฮ้ย มัดซัมพูเซาหลิน ซัมพูเซาหลินอีกรอบหนึ่ง ว้า เฮ้ยโอ้ย ยังใช้ไม่ตายไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้ได้ฮะ ฮึบ ดูท่าไม่ตายมันกว่า มัดกับฟุงเส้าหลินเมืองจีน มีขมัดจบเรื่อง ว้า ไงเงิบ ดี เดี๋ยวเราจบแค่นี้ก่อนฮะบ๊ายบาย